นมลาดูของแท้ ต้องมีกล่องสัญลักษณ์จากทางรายการ และสติกเกอร์ทองคำ certification จากดรหมายเท่านั้น
ครับท่านผู้ชมครับเรากลับเข้ามารายการช่วงนี้ก็ น้องๆได้เตรียมตัวแล้วครับเรียบร้อยได้ทำการเล่นผีถ้วยแก้วในรายการของเรา ครับกับคุณเต้ครับวันนี้คุณเต้เป็นแกนนำนะครับเล่นผีถ้วยแก้ว วันนี้ก็
วันนี้ก็ขอแนะนำแขกรับเชิญครับ
แขกรับเชิญ
คุณคุณคุณชื่อ
ชื่อคุณจำครับ
จำจำดอนเมืองที่โทรมาอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วนี่คือคุณ
ชื่อแหม่มค่ะ
คุณแหม่ม
มาจากราชภัฏเพชรเกษม
อ๋อน้องแหม่มนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบ๊อบบี้ค่ะเหมือนกันค่ะ
วันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนี่ใครเป็นคนโทรเข้ามา
เพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนเหรอเพื่อนไม่กล้าเข้าเลยส่งเราเป็นตัวแทน
ใช่ค่ะ
อ๋อ วันนี้กลัวไหม น่ากลัวไหม
ก็น่ากลัวค่ะ
น่ากลัวไหม
สัมผัสจริงๆ
คุณจำน่ากลัวไหมครับ
น่าก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
น่ากลัวนี่หรือน่ากลัวคนนู้นครับ
น่ากลัวพิธีกรครับ
เต้ครับอย่าอย่าพลาดพิงครับคุณเต้ผมได้ยืนคอยกำกับรายการอยู่ข้างๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมเริ่มกันเลยไหมครับ
เป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวผมจุดธูปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ
เราเล่นกันแบบบ้านๆมากเลยอ่ะ ก็โอเคนะ ก็คุณผู้ชมก็สามารถดูรายการผ่านเราสดๆใน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม แล้วอ่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามอะไรข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นผีถ้วยแก้วก็ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้า วันนี้เราเล่นกันสดๆนะครับ
ครับผม
ไม่มีการเมคแต่นี่คือคุณบอยเขากำลังทำพิธีอยู่ พิธีเล่นผีถ้วยแก้ว
เดี๋ยวพูดตามผมนะครับ
ครับผม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตัวเองได้เลยครับ
สุรมนรัตนภาหูครับ
ขอกล่าวอัญเชิญ
ขอกล่าวอัญเชิญ
ผู้ผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่มีอยู่ณที่นี้
ที่มีอยู่ณที่นี้
ขอให้มา
ขอให้มา
สถิตอยู่ณที่แก้วแห่งนี้
สถิตอยู่ณที่แก้วแห่งนี้
ให้ข้าพเจ้าได้สอบถาม
ให้ข้าพเจ้าได้สอบถาม
พูดคุย
พูดคุย
หรืออยากได้สิ่งใด
หรืออยากได้สิ่งใด
ขอให้บอกกับข้าพเจ้า
ขอให้บอกกับข้าพเจ้า
ครับแล้วก็ขอ ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าข้าถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ได้กล่าวล่วงเกิน
ได้กล่าวล่วงเกิน
ขอให้อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า
ขอให้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
มีสิ่งใดขาดเหลืออะไร
มีสิ่งใดขาดเหลืออะไร
ข้าพเจ้าจะอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้
ข้าพเจ้าจะอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้
ครับคุณเต้ครับเอามือแตะที่แก้วครับสี่คนครับ ตั้งจิตให้แน่วแน่นะครับ เริ่มในการตั้งจิตให้มั่นก่อนแล้วก็ขออัญเชิญสิ่งสิ่งที่เราไม่เห็น หรือผีเนี่ยครับไปสถิตที่แก้ว ตั้งใจกำหนดจิตครับแล้วก็ เต้เต้คุณเต้เต้สอบถามได้เลยครับคุณเต้เต้ ว่าอยากรู้เรื่องอะไร
ตอนนี้ดวงวิญญาณได้มาอยู่ที่แก้วแล้วหรือยังครับถ้ามาแล้วขอให้ไปที่คำว่าใช่ ถ้ายังไม่มาก็อยู่ที่เดิมครับ มาแล้วที่ดวงวิญญาณที่เชิญเข้ามานี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ผู้ชาย อายุเท่าไหร่ครับ
วิ่งเร็วมาก
เร็ววิ่งเร็วมาก หนึ่ง เจ็ด อายุสิบเจ็ด เป็น ดวงวิญญาณ ที่ดีหรือไม่ดีครับ ถ้าดีไปที่ใช่ถ้าไม่ดีไปที่ไม่ครับ ดวงวิญญาณที่ดี
เขาอยากได้อะไร
แล้ว
อยากอยากโกรธไม่โกรธหรือโกรธหรือไม่ครับที่อัญเชิญดวงวิญญาณท่านมาถ้าโกรธให้ไปที่ใช่ถ้าไม่โกรธให้ไปที่ว่าไม่ใช่ครับ
โกรธ
ไม่โกรธ เอายังไม่จบ วอแหวน
วอแหวนแล้วก็อะไรครับ
โอเค ชื่อ
สระอิ
ชื่อเขาหรือเปล่า
นี่คือชื่อของ คุณใช่ไหมครับ
ใช่หรือไม่ คุณเต้เต้รบกวนถามด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ คุณวีวิ
วิ
คุณวิ
คุณวิ
ชื่อวิ
คุณวิ คุณวิ เสียชีวิตมาแล้วกี่ปีครับ หนึ่ง แปด สิบแปดปี มีใครอยากถามอะไรบ้างไหมครับ
ผมอยากทราบว่าเขาเป็นอะไร
อ่าคุณเต้เต้ครับ เอ่อคุณเต้เต้รบกวนถามให้ผมเรื่องหนึ่งคุณวิเคยมาหาผมตอนผมนอนใช่หรือไม่ครับ
คุณวิเคยมาหาคุณบอยที่นี่ เวลานอนใช่หรือไม่ครับ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับรบกวนถามต่อได้เลยครับ
อยากได้อะไรกัน
อยากทราบว่าเป็นอะไรตายครับ
ฮะ
พักก่อน ห้ามเอามือออกนะครับ
อย่าเพิ่งเอามือออกนะครับเอ่อเอ่อรบกวนถามคุณวิให้หน่อยครับว่า เอ่อคุณวิอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
คุณวิได้อยู่ที่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
นอนหนูครับ
อืม นาน
สระอาครับ
สระอา
นาง
นอนนาง
นอนหนูอีกครับ
อยู่ที่นี่นานแล้วนะครับ อ่า
สังเกตสังเกตที่มือคุณจำสั่นมากครับ
คุณคุณจำครับอย่าเพิ่งสั่นครับอันนี้เราเพิ่งเริ่มรายการได้ไม่นานนึงครับเรื่องถามผมเอ่ออยาก ให้คุณ คุณเต้เต้ครับสอบถามคุณวิให้หน่อยครับว่าต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรไหม
ต้องการให้ เราที่อยู่ณที่นี้ช่วยอะไรไหมหรือครับช่วยอะไรหรือเปล่าครับทำบุญหรือว่า ตรวจน้ำไปให้ครับ
ทอทหารครับ
ความ
ท
สระอำครับ
ครับแล้วก็อ่าน้องผู้หญิงมีอะไรจะสอบถามไหมครับ ถามได้เลยครับ
อยากรู้ว่าเป็นอะไรถึงตายอะค่ะ
ำเป็นอะไรถึงเสียชีวิตครับ รอเรือ
รอเรือครับ
เคยทำแบบ
ถอถุงครับ
ถอถุง